อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรนะครับเนี่ยรายการที่1นะครับเนี่ย ทองคำลงยา2สีนะครับ ทองคำลงยา2สีนะรายการที่2โบแดงจีวรเหลือง อันนี้เนื้อเงินหน้าทองคำ นะครับรุ่นเจริญพรนะทุกคนนะนี่เนื้อเงินนะลงยา สีนะครับผมสีแดงสีเขียว นะครับนี่ รายการที่4รายการที่5รายการที่6เนื้อเงินลงยา3สีคุ้ยพื้น นะครับอันนี้3กษัตริย์นะ อันนี้ 2K นะครับนะ นี่อันนี้ทองแดงลงยา2สี นะครับนี้ทองเหลืองลงยา2สี ทองแดงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ที่ระลึกฉลองเจดีย์นะ โอ้เจิมด้วยทุกคน พุทธาภิเษกวันที่3กุมภา เปิดบูชา5กุมภา67นี่สวยๆเลย เจิมแป้งด้วยนะทุกคนนะ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยว เราไปดูวัตถุมงคลด้านโน้นกัน นะครับว่ามี รุ่นไหนให้บูชาบ้าง เหรียญที่ระลึกฉลองเจดีย์นะ ภาวนาภิรัตน์นะครับเนี่ยนะ นี่นะเหรียญที่ระลึกนะฉลองเจดีย์ นี่หลวงปู่ทิมนะครับปิดทองเรียบร้อยอย่างสวยเลยทุกคน นะองค์ยังใหญ่เลยนะด้านโน้นนะ นี่หลวงปู่ทิม อย่างสวยเลยนี่ด้านนี้นะ โอ้งดงามนะครับ นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะเกจิดังอีกรูปหนึ่งนะที่พาทุกคนมารับชมกันนะครับนะ นี่จุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคลนะวันนี้เดี๋ยวมาเช่าให้ FC ด้วยนะ FC ฝากเช่ามา นี่นะ หลวงปู่ทิม นี่ถึงกันแล้ว ถึงกันแล้วถึงกันแล้ว นี่15,000หลวงปู่ทิมนะ เป็นรูปเหมือน อันนี้ก็ 15,000 นะครับ อันนี้ขนาด 5.9 นิ้ว ปี 62 สร้างแค่100 องค์ 15,000 นี่ 3,999 นี่ 3,500 นะครับ เอ้ย 3,500 อ่ะ 3,500 นี่ก็ 3,500 นี่มาดูตู้นี้ 3,500 นะ บูชาครู เนี่ย 3,500 นี่ อันนี้ 2,000 นะด้านบน ด้านบน 1,000 นะครับ จะกระพริบ อันนี้ย้อนยุคนะ ย้อนยุคเนี่ย ลงยาจีวร นี่ขุนแผน นี่ขุนแผน พายกุมาร ปี 57 อันนี้ปี 60 นะ 1,200 นี่ปี 60 1,200 อันนี้นั่งพานปี 64 กระพริบหน่อยนะทุกคนนะ ไฟกระพริบมากเลย นี่อันนี้ปี 66 นะ 500 บาท ลงยาจีวร ครบรอบ 199 ปีนะ ลงยาจีวร ปี 66 2,500 ลงยาแดงยาขาวก็ 3,000 นะครับ ด้านบน กฐิน 1,000 บาท นี่กฐิน 1,000 5,000 นะครับ ลงยาจีวรนะ น่าจะเป็นเนื้อนวะ เนื้อเงินน่ะ 6,000 กับ 15,000 ด้านล่างนี้ก็ปี 64 4,500 ชาตการ141 ปี 3,500 นะครับ นี่ทองเหลือง 700 ก็มีหลายรุ่นเลยทุกคน ลูกอมใช่ไหม ลูกอม 7,500 อันนี้พร้อมเลี่ยมเลย650นะครับ นี่
เอาเป็นหนังสือ
นะ ก็ลองดูกันนะครับผมนะราคามีแปะไว้อยู่นะนี่350 350นะ นี่นางพาน1,150สวยๆ หน้ากากนาวะหน้านี้ น่าจะหน้ากากนาวะ 1,650นั่งผ่าน
ใช่ป่ะ
2,150
เจริญพร ที่ตั้งใหม่
นี่นะครับ
เจริญพรล่างหน่อยพี่ครับ
นี่พระผงพายกุมารนะนี่ทุกคน 8,000 นะครับผมนะปี57
ไม่ไหว ธรรมดาพอแล้ว
สวยๆเลยมีตะกรุด 2ดอก
ขามันไม่ถึง
นี่นะตะกรุดฝังตะกรุดด้วย 1,800 มีหลายราคานะ 4,000 5,500 1,800 นี่นะครับ 1,000 บาท
เมื่อวานที่
นี่นะครับแล้วก็พระบรรจุ กุปี17
สอบถามได้นะคะ
นี่นะปี17
เหมือนกัน
ล็อกเก็ตก็จะ20,000
ไม่
ล็อกเก็ต20,000ปี55พระผงภัยกุมารด้านบนนั้นปีอะไรนะปี57 25,000
โอเค
มี 1,000 นะครับ
เฮ้ย
อายุวัฒนมงคล77ปี56ปี56พรรษานะ เจริญพรบน 1,000 บาท ลงยาจีวร นี่เจริญพรบนนะพร้อมเลี่ยม 1,150 ชุดชินบัญชรนะครับ ทัพพยาบูชาครู6ปี61พระปิดตา 8,500 นะครับปี66นะบูชาครู นี่ไม่ตัดปีก 2,500 นี่องค์จิ๋วจิ๋ว 7,500 นะครับ เนื้อเงินหน้าทองคำก็ 9,000 นะครับ พระปิดตา 6,000 นะครับนะ 1,200 หยดน้ำนะ 1,500 ด้านล่าง 5,000 นะ นั่งผ่านนะครับนั่งผ่าน 1,500 2,000 นะครับ 1,000 บาทนะ รวยทรัพย์ 900,000 ล้าน ก็มีหลายรุ่นเลยนี่ทองคำปี66หน้าทองคำ โอ้ นี่นะครับ 4,000 บาท อันนี้เจริญพรนะ 2,000 นะอยู่ประมาณนี้นะครับราคา นะครับพร้อมเลี่ยม นี่ 3,000 ลงยาแดงเลย ด้านบน 15,000 นี่ 3,000 นะครับ ครบรอบ 144 ปี ตามตำนานครู บูชาครู3รุ่นภาวนา 1,600 1,800 นะครับ ชาตการ 141 ปี 1,500 ด้านบน 8,000 ด้านบนเนื้อเงินหมดแหละนะ
นี่ นี่ที่ ลูกแก้วสารพัดนึก
ผงพายกุมาร นะ อันนี้ก็วัตถุมงคล 500 บาท
น่าซื้อเนี่ยใส่
หยดน้ำย้อนยุค
ใส่ คือหมดแล้ว ได้ผมก็
มีทั้งหยดน้ำแล้วก็เหรียญไข่นะ นี่ เป็น ตามตำนานครู 144 ปี 500 บาท
ถามได้นะคะ
พระปิดตาองค์เล็กๆ
สนใจเป็นขนมสอบถามได้นะ
ปี 62อันนี้องค์เล็กมาก เหรียญทองแดงลมดำรุ่นทรัพย์มหาศาล ปี65นะครับ มี300 65นี้จะ400หลวงปู่ทิมฐานบัวนะครับ อันนี้เป็น รุ่นจินดามณี นี่ จินดามณีอันนี้300นะกล่องนี้300นี่ ฐานบัว ลูกอมผงพายกุมารนะครับ ปี62โคตนะ นะครับปี62ผสมมวลสารเก่าหลวงปู่ทิมนะ300นี่300นะครับ นี่ก็เป็น ตะกรุดนะ นี่300นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลนะที่วัด นี่ ก็ราคา ย่อมเยาก็มีนะอันนี้เป็นครุฑนะครับ เศรษฐีพันล้าน อันนี้กุมารทองแก้วมณี เทพรุ่นแรก นะ นี่สวยๆพร้อมเลี่ยมก็มี ทองคำ 190,000ทองคำปี66 190,000นะครับ นวะหน้าทองคำนี่40,000อันนี้พร้อมเลี่ยมนะ 2,500 นะครับทุกคน พร้อมเลี่ยมเลย เจริญพรนะครับเจริญพรบน
องค์สุริยา
เหลืออีกครั้งเดียวนะครับครั้งสุดท้ายนะครับรอก่อน
โอ้สวยๆเลยทุกคน
อาจารย์รอมา21เดือนแล้วครับ 21ครั้งแล้วเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับครั้งสุดท้ายนะครับใครไม่ได้ทำแล้วจะเสียดายนะครับต้องรอพระเกศเรืองนะครับ
พร้อมเลี่ยม
พระเกศเรืองนั้นเป็นสูงที่สุดของพระพุทธองค์นะครับสูงที่สุด
นี่นะพร้อมเลี่ยมพร้อมเลี่ยม เลี่ยมสวยๆ
อยู่เหนือเศียรเหนือศีรษะของพระพุทธเจ้านะครับ
เพราะทรงนี้ไม่น่าจะเลี่ยมในระยอง
นี่นะ มีให้เลือกเยอะ
ใช่ในระยองนะ
นี่นะเป็นเหรียญ ที่ระลึกนำเลิกหัวใจเจริญพร เนื้ออัปปาก้าหน้ากากนวะนะครับลงยา นี่
เป็นเหรียญแจ
42,000เป็นเหรียญแจก
กพระเกจิ
อ๋อเป็นเหรียญแจกพระเกจินะครับนี่42,000ตรงนี้ก็เป็นตู้วัตถุมงคลอีกตู้หนึ่งนะครับผมนะ นี่มีรูป หลวงปู่ทิมด้วย200พยัญ300นะครับ นี่ในตู้ก็จะมีปี57นะขุนแผน นี่ผงไพ่กุมารนะ300นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมโชคดีทวีทรัพย์ ขุนแผนปี58อันนี้เอาแล้วพี่ แล้วก็ขุนแผนไพกุมาร200ปี58เจริญพร ปี58 500นะครับ เจริญพรล่างเนื้อนวะ 3,000 เนื้อนวะ 3,000นะครับปี57เจริญพร300ปี57ขุนแผนนะครับนี่ เจริญพรปี57นะครับนี่ อันนี้ก็รุ่นห่วงเชื่อม800บาท300รุ่นที่ระลึกสร้างหอสมุด นั่งพานนะครับ500ปี59เหลือกินเหลือใช้300เนื้อเงิน 4,000 เสมาลงยา61 500ปี59 นี้เหรียญบาทน้ำมนต์นะปี53 900นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตู้วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่นะครับ ทุกคนนะคนมากราบไหว้เยอะแยะเลยนะสำหรับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ที่ 20 เมษายนนี่หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ ทุกคนนะนี่ พามาชมบรรยากาศกันนะครับ นี่โอ้โหคนเยอะมากทุกคนนะ นี่มากราบหลวงปู่ทิมกันนะครับนี่นะ ด้านโน้นก็จะมี ทำบุญด้วยนะเดี๋ยวพาไปดู เหรียญทำบุญกันหน่อยนะว่ามีรุ่นอะไรให้ได้เช่าบูชาได้ร่วมทำบุญกันบ้าง นะครับ ก็มีรูปเหมือนนะหลวงปู่ทิมนะครับนะ นี่นะ อันนี้ปิดทองอย่างสวยเลย นะครับ มีเนื้อทองเหลือง นี่ท้าวเวส ก็เป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมนะครับนะนี่ อ๋อ ปิดแผ่นทองนะปิดแผ่นทอง300นะครับนะนี่ปิดแผ่นทอง300นี่ นี่นะครับมาทำบุญกันได้นะครับนี่ที่ตู้วัดนะ ก็ได้เช่าบูชาวัตถุมงคล นะครับของหลวงปู่ทิมมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะรีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของทางวัดเลยนะครับ นะ นี่ ก็ใครที่มาแถวนี้แถวระยองนะครับก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมหรือว่าใครที่ศรัทธาในตัวหลวงปู่ทิมนะก็มากราบหลวงปู่ทิมกันได้นะครับทุกคน นะครับแล้วก็มาเช่าหาวัตถุมงคลนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนี่นะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ